มีคนอยากได้ยินเสียงพี่เจิดครับพี่เจิดพี่เจิดพี่เจิดเขาลองมาลำเพ้นคนเนี้ยโอ้โหได้บุ๊มสาวพี่ตะกั่นต้นเออเออเออเขาอยากฟังตะกั่นตะกั่นเอานะาหน่อยพี่เจิดพี่เจิดหน่อยพี่เจิดเจิดเออยังไงมาเออยงไงง้องเหรอเอายังไงง้องคุณเปิดก่อนเราพอจะเปิดลิฟซิง ลิปซิงีกันไรล่ะเดี๋ยวเขาร้องได้อ๋อโอเคได้มาลัพเพต่เปิดพมานกังพมานกังสาวหมอนรำสิบห้าม้โหคนสาวขอเชิญชวนเสียงสุดยอดออกม้วน <laughs> ทาําท่าไม่ทันทาําท่าไม่